การประชุม World Economic Forum ที่เมืองดาวอส นายกเศรษฐาได้เจอกับใครบ้าง และผลการหารือเป็นอย่างไร มาดูรายละเอียดกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายกเศรษฐาได้เริ่มต้นภารกิจจากการเข้าร่วมเสวนาในหัวข้อ Country Strategy Dialogue ก่อนเลยครับ ซึ่งนักธุรกิจต่างชาติก็ได้สอบถามถึงทิศทางของประเทศไทย ซึ่งนายกก็มีการแจกแจงรายละเอียดไปนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งในด้านของความยั่งยืน Sustainability Green Energy ตลอดจนการส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Soft Power และนโยบายที่ใช้ในการรับมือกับสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นการบ่งบอกได้ว่านักธุรกิจต่างชาติให้ความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนที่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากครับ และจากนั้นนายกเศรษฐาได้หารือกับผู้บริหารของดูไบพอร์ตเวิลด์ต่อนะครับ อย่างที่เคยรายงานไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าดูไบพอร์ตเวิลด์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เขาเป็นผู้ให้บริการรายใหญ่ด้านโลจิสติกส์และการขนส่งของโลก ซึ่งเขาแสดงความสนใจจะมาลงทุนในโครงการแลนด์บริดจ์ด้วย และเขาก็ยังสนใจจะเดินทางมาดูสถานที่จริงนะครับ โดยนายกระบุเอาไว้ว่า ถ้าเกิดดูไบพอร์ตเวิลด์เดินทางมาที่เมืองไทยเมื่อไหร่ ก็จะให้ทางรัฐมนตรีคมนาคม คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนำทีม พาดูสถานที่จริงในการก่อสร้างแลนด์บริดจ์ครับ ถัดมาครับ นายกเศรษฐาหารือกับทางนายกของกัมพูชาฮุนมาเน็ตนะครับ ซึ่งในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์เดือนหน้านี้ นายกกัมพูชาก็จะเดินทางมาเยือนประเทศไทย และทั้งสองก็เห็นพ้องต้องกันนะครับ ในการร่วมมือแก้ไขปัญหาไฟป่า เพื่อจะลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ถัดมาครับ นายกเศรษฐาหารือกับทาง โค ซี อี โอ ของ เอช เอส บี ซี ธนาคารยักษ์ใหญ่ระดับโลก ตามด้วยการหารือกับทางผู้บริหารของไวโปนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรทรัพย์สินทางปัญญาแห่งโลกเลยนะครับ เรียกได้ว่าต้องจับตาดูความร่วมมือที่จะตามมาครับ ว่าองค์กรระหว่างประเทศที่ดูแลเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญากับประเทศไทย จากนี้ไปจะมีความร่วมมือในมิติไหนอย่างไรบ้าง ตามมาด้วยการหารือกับทางนายกเบลเยียมครับ ซึ่งนายกเบลเยียมก็เสนอ อยากจะให้มีเที่ยวบินตรงระหว่างกรุงบรัสเซลส์กับทางประเทศไทย ซึ่งเป็นการบ่งบอกได้ว่านักธุรกิจก็ดี นักท่องเที่ยวเบลเยียมก็ดี สนใจที่จะเดินทางมาประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และนายกเศรษฐาก็ได้กล่าวกับทางนายกเบลเยียม เกี่ยวกับการยกระดับวีซ่าของไทยนะครับ โดยเฉพาะการอำนวยความสะดวกให้คนไทยสามารถเข้ายุโรปได้ง่ายขึ้น ดังนั้นรอดูนะครับ อาจจะมีข่าวดีในอนาคตก็ได้ จากนั้นหารือต่อกับผู้บริหารของ Bank of America ครับ ซึ่งทางผู้บริหาร Bank of America ก็บอกนะครับ พร้อมจะให้การส่งเสริมสนับสนุนและดูแล ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศ หรือนักธุรกิจต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนที่เมืองไทย ตามด้วยการหารือกับทางประธานาธิบดีของสมาพันธรัฐสวิสครับ โดยเฉพาะในกรอบไทยเอฟตานั่นก็คือการเปิดเขตการค้าเสรีกับทางสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปที่ชื่อว่าเอฟตาซึ่งมีสมาชิกอยู่ด้วยกัน สี่ ประเทศ ประกอบไปด้วยสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ และลิกเทนสไตน์ ซึ่งนายกเศรษฐาบอกว่าจะพยายามทำให้บรรลุข้อตกลงให้ได้ภายในปีนี้เลยครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันได้มากขึ้น และจากนั้นนายกเข้าร่วมการเสวนาในหัวข้อ Learning from ASEAN ครับ ซึ่งนอกจากมีนายกเศรษฐาแล้ว ยังมีนายกของเวียดนาม รวมถึงผู้อำนวยการองค์การการค้าโลก ตลอดจนรัฐมนตรีคลังของฟิลิปปินส์ด้วย เรียกได้ว่าเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ ซึ่งทุกประเทศเห็นพ้องต้องกัน ถึงศักยภาพของประเทศอาเซียน ในการจะดึงดูดพลเมืองโลกให้เข้ามาที่อาเซียนให้ได้ เพราะว่าอาเซียนของเรานั้นมีความพร้อมทั้งในด้านของเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐาน การรักษาพยาบาลและด้านต่างๆครับ ตามด้วยการหารือกับผู้บริหารของธนาคาร Standard Chartered อีกหนึ่งธนาคารยักษ์ใหญ่ที่ให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืน Sustainability เป็นอย่างมากครับ ตามด้วยการหารือกับผู้บริหารของ PepsiCo นอกจากเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มยักษ์ใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้ผลิตขนมขบเคี้ยวยักษ์ใหญ่ด้วย ที่เขาระบุเอาไว้ว่าต้องการจะใช้ผลผลิตก็คือมันประมาณ หนึ่งแสน ตันต่อปี แล้วก็มีไม่เพียงพอต้องนำเข้า แต่ก็มาโดนจัดเก็บภาษีนำเข้า นายกเศรษฐาก็บอกนะครับ ว่าจะไปหารือกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป จากนั้นก็หารือกับทางผู้บริหารและผู้ก่อตั้งของ World Economic Forum ที่ได้กล่าวขอบคุณกับทางประเทศไทย ที่ได้เข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ในครั้งนี้ ตามด้วยการหารือกับทางอดีตนายกของอังกฤษโทนี่แบร์ที่ณปัจจุบันครับ เขาเป็นผู้บริหารของ Tony Blair Institute of Global Change โดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ไม่ว่าจะเป็น Climate Change รวมไปถึง Human Development และนายกเศรษฐาบอกนะครับ จะตั้งคณะทำงานขึ้นมา เพื่อจะให้ข้อมูลกับทางสถาบันโทนี่แบลร์เพื่อจะใช้ในการต่อยอดการพัฒนาแต่ละด้านเพิ่มมากขึ้นในอนาคตด้วย จากนั้นนายกเศรษฐาหารือต่อกับผู้บริหารของเทเลนอร์ครับ บริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของโลกที่เห็นพ้องต้องกันในการยกระดับสตาร์ทอัพของไทยให้ไปสู่ยูนิคอร์นให้ได้นะครับ ตามด้วยการหารือกับผู้บริหารของซาบและเป็นผู้บริหารของธนาคาร เอส อี บี แล้วก็ถือได้ว่าเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องบินกับเรือดำน้ำซึ่งก็แสดงความสนใจในการเข้ามาขยายการลงทุนที่ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น จากนั้นก็หารือกับผู้บริหารของโคคาโคล่านะครับ ผู้ผลิตเครื่องดื่มยักษ์ใหญ่ของโลก ที่เขาก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่ยั่งยืนเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะการลดการใช้ขวดพลาสติก โดยในอนาคตอาจจะมีความร่วมมือเป็นโปรเจกต์ในด้านนี้ตามมาครับ ตามด้วยการหารือกับผู้บริหารของอาดานี่กรุ๊ปนะครับ ซึ่งทางอาดานี่กรุ๊ปเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการดูแลพัฒนาสนามบินกับท่าเรือ ซึ่งก็แสดงความสนใจในโครงการแลนด์บริดจ์เช่นเดียวกัน เพราะจะเป็นการเชื่อมระหว่างอินเดียกับทางญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ได้ และอาดานี่กรุ๊ปก็มีการรับปากว่าเดี๋ยวจะไปช่วยเจรจากับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้เพิ่มเที่ยวบินระหว่างไทยกับอินเดียให้มากขึ้น การเดินทางไปมาหาสู่กันของพลเมืองทั้งสองประเทศก็จะได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ แล้วก็ปิดท้ายนายกเศรษฐามีโอกาสพบกับทางด้านของบิลเกตครับ ผู้ก่อตั้ง Microsoft และก็ชักชวนบิลเกตเข้ามาตั้ง Data Center ที่เมืองไทย แล้วย้อนหลังกลับไปช่วงปลายปี หกหก ที่ผ่านมา นายกเศรษฐาเพิ่งจะได้หารือกับทางด้าน ซี อี โอ คนปัจจุบันของ Microsoft ในการประชุมของ เอเปก แล้วก็ชักชวน Microsoft เข้ามาตั้ง Data Center ที่เมืองไทยเช่นเดียวกัน ทั้งหมดที่เล่ามาเกิดขึ้นในวันเดียวนะครับ ดังนั้นจับตาดูให้ดีครับ การพบกันตัวต่อตัวเห็นหน้ากันแบบนี้ ย่อมจะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ทั้งในระดับผู้นำของรัฐ และผู้นำของภาคเอกชน และตามมาด้วยการเพิ่มมูลค่าการค้าการลงทุนของไทยกับประเทศและบริษัทชั้นนำของโลกแน่นอนครับ